สวัสดีนักเรียนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับวิดีโอในสัปดาห์ที่ผ่านไป มีใครยังไม่ได้เข้าไปศึกษาวิดีโอในเรื่องของเซลล์กัลวานิกในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วบ้างนะคะ ใครยังไม่ได้เข้าไปศึกษาวิดีโอที่ผ่านมานะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้นักเรียนกลับไปศึกษาวิดีโอในเรื่องของเซลล์กัลวานิกนะคะ ในเรื่องของหลักการของเซลล์กัลวานิกในสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ เนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเป็นการเข้าสู่การทดลองนะคะ ในเรื่องของเซลล์กัลวานิกนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่การทดลองนะคะ ไปดูหลักการในการทดลองของเรานะคะ เรากลับมาทบทวนเบื้องต้นนะคะทบทวนหลักการเบื้องต้นนะคะ ที่เป็นหลักการสำคัญในเรื่องของเซลล์กัลวานิกนะคะ ซึ่งในลักษณะของการสร้างเซลล์กัลวานิกนั้นก็จะมีหลักการเบื้องต้นอยู่คร่าวๆนะคะ โดยในการสร้างเซลล์กัลวานิกนั้นมันเกิดจากการที่เรานำโลหะต่างชนิดกันนะคะ จุ่มลงไปในภาชนะที่บรรจุสารละลายที่มีอิออนของโลหะชนิดนั้นอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในนี้ครูให้เป็นตัวแปรเป็น A กับ B ละกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูขออนุญาตวาด flowchart นะคะ นักเรียนจะได้มองเห็นภาพง่ายขึ้น อ่ะ ก็จะจัดอุปกรณ์ในเรื่องของเซลล์กัลวานิกโดยการเตรียมเป็นบีกเกอร์สองใบนะคะ ซึ่งบีกเกอร์ก็จะแทนเป็นครึ่งเซลล์ปฏิกิริยานั่นเองนะคะ โดยในแต่ละภาชนะหรือบีกเกอร์ของเรานั้นก็จะจุ่มด้วยโลหะหนึ่งชนิดนะคะ แต่ว่าโลหะแต่ละบีกเกอร์เนี้ยจะเป็นโลหะที่ต่างชนิดกันนะคะ จะเป็นโลหะที่ต่างชนิดกัน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขรูปภาพก่อนนะคะ ไม่สวยเนอะ เอาใหม่นะคะ อ่ะ ขออนุญาตวาดแผ่นโลหะสวยๆงามๆก่อน อ่านแผ่นโลหะหนึ่งแผ่น อ่ะ คิดว่ามันเป็นแผ่นโลหะแล้วกันนะคะ อ่ะ แผ่นโลหะแผ่นที่สองนะคะ อ่า แล้วมันก็จะไม่ตรงนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ แผ่นโลหะสองแผ่นที่เป็นแผ่นโลหะต่างชนิดกัน โดยครูให้แผ่นโลหะแรกนะคะ เป็นแผ่นโลหะ A ซึ่งแผ่นโลหะ A เนี้ยก็จะจุ่มอยู่ในสารละลายที่มีอิออนของโลหะ A อยู่นะคะ ซึ่งอิออนของโลหะ A ก็จะเป็น A บวกนั่นเองนะคะ กับอีกบีกเกอร์หนึ่งนะคะ หรืออีกอีกภาชนะหนึ่งก็จะจุ่มโลหะ B ลงไป โลหะ B ก็เช่นกันนะคะ ก็จะจุ่มอยู่ในสารละลายอิออนของโลหะ B นั่นเอง โดยทั้งสองภาชนะนี้นะคะ ก็จะเชื่อมกัน ด้วยสะพานเกลือนะคะ ซึ่งสะพานเกลือตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ สร้าง balance ระหว่างไอออนบวกและไอออนลบให้แต่ละบีกเกอร์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต่ออุปกรณ์ ทั้งสองอันนี้เข้ากับโวลต์มิเตอร์นะคะ เราก็จะต่อโลหะตัวนี้เข้ากับโวลต์มิเตอร์นั่นเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะการสร้างเซลล์กัลวานิกในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ก็จะมีเข็มอยู่นะคะ ซึ่งเข็มตัวนี้ก็จะเป็นการบอกทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเข็มกระดิกไปทางไหน กระดิกไปทางซ้ายหรือขวา นั่นก็แสดงว่าอิเล็กตรอนไหลผ่านไปยังขั้วนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ทบทวนในเรื่องขององค์ประกอบในส่วนของเซลล์กัลวานิกนะคะ ซึ่งจากการจัดลักษณะเซลล์กัลวานิกออกเป็นครึ่งเซลล์สองครึ่งเซลล์แยกออกจากกันอย่างนี้นะคะ ดังนั้นแต่ละครึ่งเซลล์ก็จะแสดงสถานะเป็นขั้วนะคะ เป็นขั้วบวกและขั้วลบ ซึ่งขั้วบวกนะคะก็คือขั้วที่มีอิเล็กตรอนอยู่น้อยนะคะ ซึ่งขั้วนี้อิเล็กตรอนก็จะไหลเข้ามา ส่วนขั้วลบนะคะคือขั้วที่มีอิเล็กตรอนอยู่หนาแน่น อิเล็กตรอนจากขั้วลบนี้ก็จะไหลออกไปยังขั้วอิเล็กตรอนขั้วอื่นนะคะ ไปไหลไปยังขั้วอื่นนั่นเอง ซึ่งจากแผนภาพทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ขั้วบวกก็คือขั้ว B นะคะ ขั้วลบก็คือขั้ว A ทราบได้อย่างไรว่าขั้วบวกขั้วลบอันไหนเป็น A กับ B นะคะ นักเรียนสังเกตภาพไปพร้อมๆกับครู พอจะสังเกตภาพมองออกไหมคะว่าทราบได้อย่างไร ทำไม B ถึงเป็นขั้วบวก A ถึงเป็นขั้วลบ ดูจากแผนภาพนะคะ เห็นสัญลักษณ์อันนี้ไหมนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คืออิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนไหลจากขั้ว A ไปยังขั้ว B นั่นแสดงว่าขั้ว B นั้นมีอิเล็กตรอนอยู่น้อยนะคะ อิเล็กตรอนจากขั้ว A จึงไหลเข้าไปหาขั้ว B นั่นเองนะคะ ซึ่งจากการแยกครึ่งเซลล์ออกจากกันแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกแต่ละครึ่งเซลล์ตรงนี้ว่าเป็นครึ่งเซลล์แอโนดและครึ่งเซลล์แคโทดนะคะ โดยครึ่งเซลล์แอโนดนั้นก็จะเป็นครึ่งเซลล์ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ กับอีกครึ่งเซลล์หนึ่งคือครึ่งเซลล์แคโทดก็จะเป็นครึ่งเซลล์รีดักชันนะคะ ก็คือรับอิเล็กตรอนนะคะนั้นก็ครึ่งเซลล์ B ก็จะเป็นครึ่งเซลล์ที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็ครึ่งเซลล์ A ก็จะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนหรือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งจากครึ่งเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันตรงนี้นะคะ เราสามารถเขียนรวมครึ่งเซลล์แอโนดและแคโทดเข้าด้วยกัน ซึ่งเมื่อเขียนรวมแล้วเราก็จะได้อีกหนึ่งปฏิกิริยานะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์หรือว่าปฏิกิริยารวมก็ได้นะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูได้สอนหลักการในการเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์ไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ซึ่งจากหลักการในการเขียนปฏิกิริยารีดอกซ์นั้นเองนะคะ เราก็จะสามารถนำมาเขียนให้อยู่ในลักษณะของแผนภาพเซลล์กัลวานิกได้นะคะ โดยหลักการในการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนั้น เราก็จะนำข้อมูลในขั้วแอโนดนะคะ แล้วก็ข้อมูลของขั้วแคโทดมาเขียน โดยเราจะเขียนข้อมูลของขั้วแอโนดไว้ทางด้านซ้าย และข้อมูลของขั้วแคโทดไว้ทางด้านขวานะคะ และเราก็จะเขียนสัญลักษณ์เป็นขีดตรงๆนะคะ หรือเฉียงๆก็ได้ แต่ต้องมีสองขีดนะคะ กั้นระหว่างขั้วแอโนดและขั้วแคโทด ต่อมาในส่วนของครึ่งเซลล์แอโนดและแคโทดนะคะ เราก็จะเขียนแยกอิเล็กโทรดเอาไว้นะคะ แยกสถานะที่เป็นของแข็งและของเหลวเอาไว้ โดยระหว่างสถานะของแข็งและของเหลวเราก็จะกั้นด้วยวัฏภาคที่เป็นเครื่องหมายขีดตัวเดียวนะคะ โดยเราจะเขียนสถานะที่เป็นของเหลวไว้ติดกับด้านของสะพานเกลือนะคะ ซึ่งจากแผนภาพเซลล์กัลวานิกตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียนซึ่งจากรูปแสดงลักษณะเซลล์กัลวานิกนะคะ ในรูปนี้ก็จะนำมาเขียนแผนภาพเซลล์ได้นะคะ โดย ก็จะเขียนได้เป็นขั้ว A นะคะ ที่มีสถานะเป็นของแข็งเชื่อมวัฏภาคไอออนของ A ที่มีสถานะเป็นของเหลวด้วยขีดหนึ่งขีดนะคะ แล้วก็เชื่อมระหว่างขั้วแอโนดและแคโทดด้วยสะพานเกลือสองเส้น ในในขั้วแคโทดนะคะ เราก็จะเขียน อิออนของสารละลายนะคะ ตัวที่มีลักษณะตัวที่ทำหน้าที่เป็นสารละลายขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยเส้นหนึ่งเส้นแสดงสถานะของแข็งนั่นเองนะคะ โดยในหลักการของการเขียนไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยา oxidation reduction หรือแผนภาพเซลล์กัลวานิกในเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นและจะต้องเขียนทุกๆครั้งนั่นก็คือสถานะของสารนะคะ เราจะต้องระบุสถานะของสารไว้เสมอนะคะ เพื่อที่จะให้เราทราบสถานะของสารแต่ละชนิดนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะจากทฤษฎีที่เราได้ศึกษามาเบื้องต้นแล้วนะคะ ย้ำเบื้องต้นนะว่านักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอหลักการในเรื่องของเซลล์กัลวานิกในสัปดาห์ที่ผ่านมาให้นักเรียนย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นในการทำการทดลองในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งการทดลองในสัปดาห์นี้ของเราจะเป็นการศึกษาลักษณะการถ่ายโอนของอิเล็กตรอนในภายในเซลล์กัลวานิก จุดประสงค์ในการทดลองของเราวันนี้นะคะ เพื่อศึกษาการถ่ายโอนอิเล็กตรอนภายในเซลล์กัลวานิก บอกทิศทางนะคะ ในการถ่ายโอนอิเล็กตรอนภายในเซลล์ได้นะคะ แล้วก็บอกได้ว่าครึ่งเซลล์ใดนะคะ ครึ่งเซลล์ใดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันและครึ่งเซลล์ใดเป็นปฏิกิริยารีดักชันและสามารถบอกหน้าที่ของสะพานเกลือได้ อุปกรณ์และสารเคมีที่เราจะใช้ในการทดลองในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีสารละลายนะคะอยู่สองชนิด ชนิดแรกคือสารละลาย แซด เอ็น เอส โอ โฟร์ นะคะ Silver Sulfate ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็สารละลาย Copper Sulfate ห้าสิบมิลลิลิตร เช่นเดียวกันนะคะ สารละลายทั้งสองชนิดนี้จะมีความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ โลหะที่ใช้นะคะ ก็จะใช้โลหะทองแดงนะคะ แล้วก็โลหะสังกะสีนะคะ ตามสารละลายเลยนะคะ แล้วก็มีสะพานเกลือนะคะ หนึ่งอัน ซึ่งสะพานเกลืออันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษกรองก็ได้นะคะ โดยลักษณะของการทำสะพานเกลือนะคะ เราจะเตรียมสารละลายเกลือให้อยู่ในสภาวะที่เป็นสารละลายอิ่มตัวก่อนนะคะ ลักษณะสารละลายที่อยู่ในสภาวะอิ่มตัวก็คือ ไม่มีการละลายเพิ่มแล้วนะคะ นั่นแสดงว่าเราจะต้องใส่สารที่อยู่ในสถานะของแข็งไปในปริมาณที่มากเกินพอ เพื่อทำละลายกับตัวทำละลายนะคะ ในปริมาณที่มากพอ จนเราสังเกตว่าตัวถูกละลายของเรานั้นนะคะ ไม่มีการละลายเพิ่มแล้วนะคะ สารละลายที่อยู่ในลักษณะนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสารละลายอิ่มตัว จากนั้นนะคะเราก็จะนำกระดาษกรองเนื้อตัดให้มันมีลักษณะเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ ความกว้างสักประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาลงไปแช่ในบีเกอร์ที่มีสารละลายเกลืออิ่มตัวอยู่นะคะ สักพักหนึ่งเสร็จแล้วถึงนำมาใช้ในการทดลองได้นะคะ ต่อมาอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีบีเกอร์ขนาดหนึ่งร้อย สอง หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร สองบีเกอร์นะคะ มีกระดาษทรายซึ่งเอาไว้ใช้ขัดแผ่นโลหะของเรา มีโวลต์มิเตอร์นะคะ มีสายไฟแล้วก็มีที่คีบนะคะ ในการทดลองในเรื่องนี้นะคะ ขณะทดลองให้นักเรียนสังเกตการเบี่ยงเบนเข็มของมิเตอร์ด้วยนะคะ เพื่อบ่งบอกทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนให้ได้นะคะ ในการทดลองของเรานะคะ เราจะจัดอุปกรณ์ในลักษณะดังรูปนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอสาธิตการทดลองให้นะคะ ทีนี้วิดีโอสาธิตของครูนั้นสะพานเกลือครูจะใช้เป็นหลอดแก้วนะคะ เพื่อให้นักเรียนมองเห็นการทดลองได้ง่ายขึ้นนะคะ นั้นจากแผนภาพนี้นะคะ เราไปลองดูวิดีโอการทดลองกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอสาธิต การสร้างเซลล์กัลวานิกนะคะ ทีนี้จากวิดีโอนะคะให้นักเรียนลองสังเกตกระบวนการต่างๆนะคะ ในระหว่างการทดลองนะคะ ตั้งแต่การยกขั้วไฟฟ้านะคะขั้วโลหะแต่ละขั้วขึ้นนะคะ การยกขั้วการยกสะพานเกลือขึ้นนะคะ สังเกตที่โวลต์มิเตอร์นะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งจากในบทปฏิบัติการเรื่องนี้นะคะ ครูมีใบความรู้ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฝากใบงานไว้ให้นักเรียนได้ทำทบทวนความรู้ด้วยนะคะนั้นก็นักเรียนก็ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปทำใบก็เข้าไปทำใบความรู้นะคะ แล้วก็ส่งครูด้วยนะคะงั้นวันนี้เราขอจบวิดีโอในเรื่องของการสร้างเซลล์กัลวานิกไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาเจอกันต่อในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ